สาวไทยของแท้ไร้สถานะตัวจริงลีกนอกอัปเดตพร้อมระเบิดฟอร์ม การเดินทางของนักฟุตบอลหญิงไทยที่ได้โอกาสไปเล่นในลีกต่างประเทศถือเป็นเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อมีการประกาศว่า สาวไทยของแท้ไร่ ได้รับสถานะตัวจริงในทีมของเธอในลีกนอกประเทศ ความเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงแต่สร้างความภูมิใจให้กับแฟนบอลชาวไทย แต่ยังทำให้วงการฟุตบอลหญิงทั้งในประเทศและต่างประเทศหันมาจับตามองเส้นทางของเธอมากยิ่งขึ้น จุดที่น่าสนใจคือการพัฒนาฝีเท้า ความมุ่งมั่นและการปรับตัวเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพการแข่งขันที่เข้มข้นกว่าที่เคยเจอในประเทศไทย ก่อว่าที่เธอจะเดินมาถึงจุดที่ได้รับสถานะตัวจริง เธอผ่านการฝึกฝนและพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เส้นทางเริ่มต้นจากการเล่นในทีมโรงเรียน ทีมมหาวิทยาลัยก่อนที่จะได้เข้าสู่สโมสรในประเทศไทย ซึ่งเป็นบันไดสำคัญในการแสดงศักยภาพของเธอ แต่ละแมตช์ที่เธอได้ลงสนามคือโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองจนกระทั่งทีมชาติได้เรียกใช้งาน ความสำเร็จในระดับทีมชาติทำให้ชื่อของเธอโดดเด่นมากขึ้น และนั่นคือใบเบิกทางสำคัญในการเดินทางไปสู่ลีกต่างประเทศ เมื่อย้ายไปเล่นต่างแดนความท้าทายแรกที่เธอต้องเจอคือความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม ภาษาและสภาพอากาศการสื่อสารกับโค้ชและเพื่อนร่วมทีมถือเป็นสิ่งสำคัญ หากไม่เข้าใจภาษาของประเทศนั้นๆอาจส่งผลให้การเล่นในสนามไม่สมบูรณ์แบบ แต่เธอก็ไม่เคยหยุดเรียนรู้ทั้งการฝึกภาษาการเข้าใจวัฒนธรรมของเพื่อนร่วมทีม และการปรับตัวเข้ากับสังคมรอบตัวทำให้เธอสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทีมแอร์เล่นได้อย่างกลมกลืน อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือสภาพร่างกาย ลีกต่างประเทศโดยเฉพาะในยุโรปหรือเอเชียบางประเทศมีความเข้มข้นสูงกว่าลีกในไทยมาก ไม่ว่าจะเป็นสปีดของเกมความแข็งแรงของผู้เล่นหรือแท็กติกของโค้ชที่ซับซ้อนกว่าเดิม เธอจึงต้องเร่งปรับปรุงความแข็งแรงของร่างกาย เพิ่มความฟิตความทนทานและฝึกซ้อมเฉพาะด้านเพื่อให้สามารถรับมือกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า เธอยังเรียนรู้การฟื้นฟูร่างกายหลังการแข่งที่เข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นการบำบัดทางกายภาพ การควบคุมอาหารหรือการพักผ่อนอย่างเพียงพอทุกอย่างนี้คือรายละเอียดที่ช่วยเสริมให้เธอพร้อมลงสนามได้อย่างเต็มศักยภาพ เมื่อโค้ชในทีมต่างประเทศเริ่มให้ความเชื่อมั่นจนมอบตำแหน่งตัวจริงให้ นั่นหมายถึงเธอได้พิสูจน์ว่ามีความสามารถพอจะยืนในสนามแข่งขันระดับสูงได้ ทุกนาทีที่เธอได้ลงสนามคือการสร้างความมั่นใจให้กับทีมและตัวเธอเอง การผ่านบททดสอบเหล่านี้ทำให้เธอสามารถแสดงออกถึงความมั่นใจ ความกล้าในการตัดสินใจและความเด็ดขาดในจังหวะสำคัญ เธอสามารถสร้างผลงานทั้งการแอสซิสต์ การยิงประตูและการช่วยทีมในจังหวะป้องกันได้อย่างน่าประทับใจ สิ่งที่แฟนบอลไทยภาคภูมิใจมากคือการเห็นเธอระเบิดฟอร์มในเกมสำคัญ บางแมตช์เธอทำประตูสำคัญที่เปลี่ยนผลการแข่งขันของทีม บางแมตช์เธอมีบทบาทสำคัญในการตัดเกมและช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะ การเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด การอ่านเกมที่แม่นยำและความขยันในการวิ่งไม่มีหมดคือจุดเด่นที่ทำให้โค้ชและเพื่อนร่วมทีมไว้วางใจ แม้ว่าเธอจะยังมีบางด้านที่ต้องพัฒนา แต่ความพยายามและความตั้งใจจริงทำให้เธอเป็นนักเตะที่มีคุณค่าต่อทีม นอกเหนือจากการสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองแล้ว เธอยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กสาวไทยที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอล การที่เธอสามารถยืนหยัดในลีกต่างประเทศได้เป็นตัวจริงถือเป็นตัวอย่างที่พิสูจน์ว่าความฝันสามารถเป็นจริงได้หากมีความมุ่งมั่นและไม่หยุดพัฒนา เด็กๆในประเทศไทยสามารถมองเห็นเส้นทางนี้เป็นแรงผลักดันให้ซ้อมหนัก ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และกล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองเพื่อแสวงหาโอกาสในระดับนานาชาติ ในระดับทีมชาติไทยเธอยังมีบทบาทสำคัญทุกครั้งที่มีการเรียกตัว ไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ในเอเชียหรือการคัดเลือกฟุตบอลโลก ประสบการณ์จากลีกต่างประเทศทำให้เธอนำเทคนิคใหม่ๆ และวิธีการเล่นที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้กับทีมชาติ ทำให้ทีมมีความแข็งแกร่งและสามารถต่อกรกับคู่แข่งที่มีชื่อเสียงได้ดียิ่งขึ้น การที่เธอมีสถานะตัวจริงในลีกนอกยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีมชาติและแฟนบอลไทยว่าทีมชาติไทยสามารถพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ ในด้านจิตใจเธอเผชิญแรงกดดันไม่น้อยทั้งจากแฟนบอลไทยที่คาดหวังว่าจะเห็นผลงานโดดเด่นและจากสโมสรที่ต้องการผลลัพธ์ที่ดี แต่เธอเลือกที่จะใช้แรงกดดันเหล่านี้เป็นพลังในการพัฒนาแทนที่จะปล่อยให้มันกลายเป็นอุปสรรค ทุกครั้งที่ลงสนามเธอมุ่งมั่นเต็มที่เพื่อพิสูจน์ว่าเธอคู่ควรกับตำแหน่งตัวจริงในทีม ความสำเร็จในวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะพรสวรรค์ แต่เกิดจากพรแสวงการฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวันการเสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อเพิ่มพูนทักษะ และความเชื่อมั่นในตัวเองแม้จะมีคำวิจารณ์หรือช่วงเวลาที่ผิดหวัง แต่เธอไม่เคยยอมแพ้กลับใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันในการกลับมาพร้อมกับฟอร์มที่ดียิ่งกว่าเดิม อนาคตของเธอยังมีโอกาสที่จะก้าวไปไกลกว่านี้ หากสามารถรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นได้อย่างต่อเนื่อง และพัฒนาจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็ง เธออาจมีโอกาสย้ายไปยังลีกที่มีมาตรฐานสูงกว่าเดิม หรือทีมที่มีชื่อเสียงมากขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นการสร้างเกียรติยศให้กับตัวเอง แต่ยังเป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของนักฟุตบอลหญิงไทยในเวทีโลก การที่สาวไทยของแท้ได้รับสถานะตัวจริงในลีกนอกและกำลังระเบิดฟอร์ม คือเรื่องราวแห่งความมุ่งมั่นที่ควรค่าแก่การยกย่อง เธอได้พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะมาจากที่ใด หากมีความฝันและไม่หยุดไล่ตามฝันนั้นสามารถกลายเป็นจริงได้ เธอไม่ใช่แค่ตัวแทนของนักฟุตบอลหญิงไทย แต่เธอยังเป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม ความแข็งแกร่งและความหวังที่ส่องสว่างให้กับวงการฟุตบอลหญิงไทยทั้งหมด นี่คือการเดินทางที่ยังไม่สิ้นสุด เส้นทางของเธอยังมีอีกไกลแต่ปัจจุบันได้พิสูจน์แล้วว่าเธอสามารถยืนหยัดในเวทีต่างประเทศได้อย่างภาคภูมิ และทุกครั้งที่ลงสนามเธอไม่เพียงเล่นเพื่อทีมแต่ยังเล่นเพื่อความฝันของคนไทยทั้งประเทศที่กำลังเชียร์และเฝ้าดูความสำเร็จของเธออยู่ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวังและความภาคภูมิใจ